บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติอิปิอิสิปตะนิเนนิ คทาเยตัสสะ โขภควาปัญจวัคคียะ ภิกขุอมันเตสิ เทวเม ภิกขเวอันตา ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจา จายัง กาเมสุกามสุขัน ลิกา นุโยโคหีโน คัมโม โปถุชชนิโก อะนะริโย อนัตตถสัทหิโตโยจายัง อัตตกิละมถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อนัตถสัสสิสัทหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัพโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะตมะจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียายะ ญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริอริโยอัฏฐังคิโก มัคโคเสยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณ กรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิ ทุกขังโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสมนัสสุป ปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปิจฉัง ชะละภะติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทัง อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมะนุทะโย อะริยะสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภะวิกา นันทิราคะสะหะคะตา ตันตะระ ตันตะราภินันทินี เสยยะถีทัง กามะตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อะริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิ ปะนินิสสัคโค มุตติ อนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทะ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนานิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญเญยันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริตันลาตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุป อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสุ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุปา อุทะปานิ ญาณัง อุทะปานิ ปัญญา อุทะปานิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขะสะมุทะโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุทะปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิ ญาณังอุปาอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังเมโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุส สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันตัพพันติเมภิกขเวปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุจักขุงอุทะปาทินายังอุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตัง โขปะนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิ ยาวะกีวัจจะเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติ ปะริวัตตังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณสัทธังนัง นะสุวิทุ วิทุธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเว สะเทวา เทวะเกโลเกสะมะระเก สะพันมะเกสัตมะระนะพามะนิ นิยา ปะชายะสะเทวนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถัง ทวาสกา ทวาสสากาลัง ยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิพุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเก สามาละเก สะพันมะเกสัต สัสสะมนะรามณิยาปะชายะสะเทวมนุสสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาปัญจัญญาสิงอานัญจะปะนะเมทัสสนังอุปะ อุทปาธิอกุปปาวิเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติอิ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียะภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสอิมัสมินจะ ปะนะเวยากะละมัสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกณฑัญญ โกณฑัญสะวิชวิระชังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาธิยังกัน ยังกินจิ จะมุทะยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควาตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัพ ทมนุสสาเวสุง เอตัมภควาตาพาราณสิยังอิติปตะเน มิคาทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอป ติวัตติตังสมเนนะวาภาละมานะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาลัมมุนาวาเกจิวา โลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวา สัทธัมมนุสสาเวสุง จตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตะตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาสุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā keci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.